สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีมิถุนหรือเมถุนนะคะ ดาวพฤหัสบดีจะย้ายในวันที่ 19 เมษายน 2566 เข้าสู่ราศีเมษเป็นเวลา 1 ปีเต็ม ตำแหน่งราชาโชค ลัคนาได้มาจากการคำนวณจากวันเดือนปีเกิดเวลาเกิดสถานที่เกิดนำมาผูกดวงออกมาสถิตลัคนาราศี ส่วนใครที่ยังไม่ทราบถึงลัคนาก็สามารถดูจากคลิปนี้ได้นะคะ คือคนที่เกิดราศีมิถุนนั้น คนที่เกิดระหว่างวันที่ 15 มิถุนายนถึงวันที่ 15 กรกฎาคม ก็คือราศีมิถุนนั่นเองนะคะ ในเรื่องของดาวพฤหัสบดีเป็นภพกัมมะ และก็เป็นภพปัตตนิคู่ครองคนรัก ซึ่งปีที่ผ่านมาจนถึงวันที่18 เมษายน 2566 นั้น ดาวพฤหัสบดีได้สถิตอยู่ในราศีมีนในภพกัมมะการงานการกระทำและก็กรรมนะคะ แล้วก็มีความเป็นเกษตราธิบดีมีความมั่นคงในเรื่องของการงานในเรื่องของคู่ครองคนรักปัตตานิคนที่ยังไม่เจอคนรักก็ปีนี้ที่ผ่านมาก็อาจจะเจอบ้างแล้วนะคะ สำหรับใครที่ยังไม่เจอในปีที่ผ่านมานะคะในปีนี้หลังจากที่ดาวพฤหัสบดีย้ายนั้นก็จะ มีการพบเจอพบรักคนรักใหม่ๆเกิดขึ้นซึ่งคนที่เข้ามาสู่ราศีมิถุนนั้นก็เป็นคนที่มาจากเรื่องของความมีกรรมเก่ากันในสมัยอดีตชาติภพ เรื่องของบุญบารมีที่เคยสร้างสมกันไว้เป็นคนที่อาจจะมีลักษณะร่ำรวยมีเงินมีทองแล้วก็มีฐานะแล้วก็เป็นคนที่อาจจะเป็นคนมาจากสายงานก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะแล้วก็ช่วงจังหวะนี้ปีนี้ดาวพฤหัสบดีได้ตำแหน่งราชาโชคด้วยเพราะฉะนั้นชาวลัคนาราศีมิถุนก็จะมีความโดดเด่นในเรื่องของการงานในเรื่องของพบรักใหม่ในเรื่องของลาภผลจากการงานในเรื่องของคู่ครองคนรักที่เป็นคู่แท้นะคะ ซึ่งคนโสดนั้นก็จะพบรัก คนที่มีคู่อยู่แล้วก็จะเป็นการสร้างงานสร้างเงินสร้างฐานะเกิดขึ้นให้เกิดลาภผลกับครอบครัว แต่อย่างไรก็ตามนะคะ ช่วงจังหวะปีนี้ชาวลัคนาราศีมิถุนที่เป็นคนมีครอบครัวก็เหมือนกันนะคะต้องระมัดระวังนิดนึงเพราะว่า อยู่ในเรือนลาภะมีเสน่ห์นะคะเพราะว่าอยู่ร่วมเรือนกับดาวราหูซึ่งดาวราหูนั้นก็เป็นตำแหน่งเทวีโชคด้วยนะคะเพราะฉะนั้นจะมีเรื่องของเสน่ห์มากสำหรับชาวลัคนาราศีมิถุนอาจจะพบเจอคนที่เข้ามาอาจจะไม่ใช่แค่หนึ่งคนนะคะอาจจะมีมากกว่าหนึ่งคนเพราะฉะนั้นถ้าเป็นคนโสดไม่เป็นไรนะคะมีสิทธิ์ที่จะเลือกได้ส่วนสำหรับคนที่มีครอบครัวอยู่แล้วก็ระมัดระวังใจนิดนึงอาจจะต้องเลือกหรืออาจจะต้องบังคับจิตใจอย่ารวนเรอย่าใจโลเลเหมือนกับดาวประจำตัว ดาวพระพุธนะคะซึ่งเป็นตนุลักษณ์ของชาวลัคนาราศีมิถุนดาวพระพุธนั้นเดินไม่ค่อยปกติเดินวิปริตเป็นส่วนมากเดิน วิกลกตินะคะเพราะฉะนั้นก็จะมีลักษณะที่ว่าไม่ค่อยแน่นอนมีความลังเลมีความที่ไม่ รวนเรในเรื่องของจิตใจนะคะ มีสองใจมักจะพบรักสองคนในเวลาพร้อมๆกันเพราะฉะนั้นก็ระมัดระวังนิดสำหรับคนมีครอบครัวส่วนคนที่เป็นคนโสดนั้นก็เลือกให้ดีๆนะคะเพราะว่าช่วงจังหวะนี้ดาวราหูก็ยังคงอยู่ในราศีเมษนะคะอยู่ในเรือนลาภะจนถึงวันที่17ตุลาคม2566ถึงจะย้ายออกจากเรือนลาภะเข้าสู่เรือนกัมมะเพราะฉะนั้นคนที่เข้ามาก็มีลักษณะเป็น2อย่างนะคะคือคนที่มีลักษณะเป็นดาวพฤหัสบดีเป็นคนดีๆเป็นคนมีศีลธรรมหรือมีความเป็นผู้ใหญ่แล้วก็อีกคนนึงก็อาจจะเป็นคนที่มีเล่ห์เหลี่ยมมีความที่ไม่ชัดเจนมีความคลุมเครือแล้วก็มีลักษณะของคนที่อาจจะปอกลอกมีหลอกลวงก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะต้องระมัดระวังนิดนึงในเรื่องของคู่ครองคนรักปัตตานีที่จะเข้ามา ส่วนเรื่องของการงานก็ระมัดระวังเรื่องของการโดนหลอกโดนลวงด้วยนะคะซึ่งอาจจะเป็นไปได้ที่ว่าการลงทุนทำธุรกิจอะไรใหม่ๆถ้าเป็นเรื่องที่ชักชวนเพื่อหาผลประโยชน์ชาวลัคนาราศีมิถุนในช่วงจังหวะนี้ที่ดาวพฤหัสบดีเข้าสู่เรือนลาภะก็มีความโลภมากอยากจะได้เงินได้งานได้ ผลประโยชน์ที่มีความใหญ่ๆโตๆพอใครชักชวนมาลงทุนก็อาจจะมีความคิดที่อยากจะลงทุนโดยที่ไม่ได้ศึกษาอย่างแท้จริงเพราะฉะนั้นการจะลงทุนอะไรสักอย่างต้องศึกษาอย่างแท้จริงนะคะว่าผลที่ได้รับนั้นคือเป็นเรื่องที่ไม่หลอกลวงแล้วก็เป็นเรื่องที่ชัดเจนนะคะ เพราะดาวราหูก็ยังคงสถิตอยู่ในเรือนลาภะจนถึงประมาณวันที่ 17 ตุลาคม 2566 ส่วนการงานของชาวลัคนาราศีมิถุนถ้าจะทำให้ก่อเกิดซึ่งลาภผลจริงๆนั้นแม่หมอแนะนำเกี่ยวกับเรื่องของออนไลน์เรื่องของการติดต่อต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศหรือเรื่องเกี่ยวกับการปิดบังซ่อนเร้นหรือเกี่ยวกับเรื่องความเสียหาย การลักษณะเป็นการซ่อมแซมพวกอะไหล่รถยนต์พวกอู่ซ่อมรถโรงซ่อมไฟฟ้าร้านซ่อมโทรศัพท์หรือแม้แต่กระทั่งเรื่องของการที่อาจจะทำงานเป็นชิ้นงานที่จบเป็นเรื่องๆไปนะคะ ซึ่งดาวพระเสาร์เป็นเกี่ยวกับเรื่องของทรัพย์สินที่ดินสิ่งก่อสร้างนำมารีโนเวทใหม่ก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะซื้อบ้านมือสองมาปรับปรุงใหม่แล้วก็นำมาขายก็เกิดเรื่องของลาภผลให้กับชาวลัคนาราศีมิถุนเป็นอย่างดีซึ่งดาวพระเสาร์นั้นเป็นเรือนมรณะก็ย้ายเข้าสู่ราศีกุมในภพสุภะตั้งแต่วันที่ 1 มีนาคม 2566 ที่ผ่านมาแล้วคงจะสถิตอยู่ในราศีกุม 2 ปีครึ่งในเรือนสุภะความสุขความสำเร็จความเจริญความรุ่งเรืองให้กับชาวลัคนาราศีมิถุนเป็นอย่างดีเลยนะคะถ้าทำงานที่เกี่ยวกับเรื่องของออนไลน์เรื่องของการติดต่อต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศหรือต่างๆที่แม่หมอแนะนำไปนั้นก็เกิดเรื่องของลาภผลเรื่องของการงานเรื่องของโชคลาภเรื่องของความสำเร็จความสุขความเจริญภายใน การงานภายในครอบครัว แล้วดาวมฤตยูนั้นก็ย้ายเข้าสู่ราศีพฤษภในวันที่ 8 มีนาคม 2566 ที่ผ่านมานะคะ เพราะฉะนั้นก็อาจจะไปพลิกโผพลิกผันในเรื่องของวินาศนะนั่นแหละเรื่องของการที่ต้องแก้เคล็ดในเรื่องของวินาศนะวินาศนะหมายถึงความเสียหาย การอยู่เบื้องหลังการปิดบังซ่อนเร้นทางไกลต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศ เพราะฉะนั้นก็ต้องทำลักษณะที่แม่หมอกล่าวไป ก็จะเป็นการแก้เคล็ดให้กับชาวลัคนาราศีมิถุนได้เป็นอย่างดีนะคะ ในช่วงจังหวะที่ดาวมฤตยูเข้าไปอยู่ในเรือนวินาศนะนั้น อาจจะมีการพลิกโผพลิกผันในเรื่องของอาจจะทำให้มีหนี้สินหมดไปก็ได้ด้วยจังหวะนั้นนะคะ หรืออาจจะได้ลาภผลมาจากเรื่องของความเสียหายก็เกิดเป็นลาภผลให้กับชาวลัคนาราศีมิถุน อาจจะเป็นคล้ายๆทุกขลาภก็เป็นไปได้ด้วย อาจจะก่อเกิดเรื่องความเสียหายก่อน และได้มาซึ่งลาภผล หรือเมื่อได้ลาภผลแล้วก็อาจจะก่อเกิดเรื่องของความเสียหายได้ เพราะฉะนั้นต้องรีบทำบุญทำทานแก้เคล็ดก่อนนะคะเมื่อได้ลาภผลมาก็รีบทำบุญโดยการบริจาคเกี่ยวกับเรื่องของโลงศพผู้ไร้ญาติ หรือการปล่อยปลาหน้าเขียงไถ่ชีวิตโคกระบือ หรือจะทำเกี่ยวกับเรื่อง อะไรก็ตามแต่ที่ชาวลัคนาราศีมิถุนมีความเชื่อและศรัทธานะคะ ก็จะก่อเกิดเรื่องของการที่พลิกโผพลิกผัน ไม่ก่อเกิดเรื่องความเสียหายเกิดขึ้นกับชาวลัคนาราศีมิถุนก็เป็นไปได้ด้วยเช่นกันนะคะ ต้องระมัดระวังนิดนึงในช่วงจังหวะนั้นถ้าคนที่มีบุญบารมีเยอะๆ ก็อาจจะผ่านพ้นปัญหาอุปสรรคก่อเกิดลาภผลก่อเกิดการงานที่มีความมั่นคง แล้วก็มีโชคมีลาภมี ความสำเร็จสู่ชีวิตสร้างความสุขให้กับครอบครัวได้นะคะแม่หมอก็ขออวยพรให้ทุกท่านมีแต่ความโชคดีมีความสุขกันทุกท่านเลยนะคะสำหรับคลิปนี้แม่หมอก็ขอจบเพียงแค่นี้สวัสดีค่ะ